วันนี้เราจะมาเล่าถึงองค์พระพิฆเนศกันนะคะ เพื่อปัญญาและการหยั่งรู้และบรรลุในสรรพชีวิตทั้งปวง พระพิฆเนศทรงเป็นพระผู้ทรงมีสติปัญญามาก ดังในคราวที่พระพิฆเนศนะคะ แข่งกับพระคันธกุมารหรือน้องชาย เรื่องการแต่งงานผู้ใดที่เดินทางรอบโลก7ครั้งพระศิวะ พระแม่ก็คือบิดามารดาองค์พระพิฆเนศนั่นเอง พระพิฆเนศทรงเข้าใจว่าการแข่งขันด้วยปัญญานั้นคือ พระพิฆเนศได้กราบไหว้ผู้เป็นบิดามารดา หรือพระศิวะพระแม่อุมานั่นเอง การที่เดินแทบเท้า เดิน7รอบแล้วก็กลับแทบเท้าของบิดามารดาก็คือจักรวาลแห่งองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าถึงองค์พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ พระพักตร์ช้างและพุงอันใหญ่โตหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความยิ่งใหญ่ สิริมงคล และพระพิฆเนศมักถือขนมลาดูไว้ในมือตลอดเวลา อันเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าพระองค์พร้อมที่จะประทานความอิ่มหนำสำราญ แก่ผู้บูชากราบไหว้พระองค์อยู่สม่ำเสมอ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดแก่บุคคลผู้ที่เคารพองค์พระพิฆเนศเป็นเนืองนิจ จะไม่มีวันที่จะอดอยาก และเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วย จากตำนานเรื่องพระศิวะพระบิดาแห่งองค์พระพิฆเนศที่ทรงมีปางเป็นภูเตศวรอันเป็นปางผู้นำของเหล่าผีปีศาจทั้งปวง หรือปีศาจจกดี และที่ทรงปฏิบัติเป็นมหาโยคี ผู้ที่อาศัยตามป่าช้าปล่อยร่างกายไม่ใยดีต่อความสกปรกเพื่อปฏิบัติกรรมฐาน นั่งสมาธิจนได้พลังญาณสมาบัติอย่างแกร่งกล้าจากความเป็นพระเจ้าแห่งภูตผี เป็นเจ้าแห่งความตาย และคุณสมบัติต่างๆของพระศิวะที่ได้ถูกถ่ายทอดสู่องค์พระพิฆเนศนั้น ผู้เป็นบุตรชายนั้น ดังนั้นพระพิฆเนศจึงมีอำนาจยิ่งใหญ่ในหมู่ภูตผีได้เช่นกัน และโลกวิญญาณไม่ต่างจากพระศิวะผู้เป็นบิดา เหล่าภูตผีและปีศาจล้วนเกรงกลัวต่อพระองค์เหมือนกัน ผู้ที่บูชาพระพิฆเนศ จึงย่อมปลอดภัยจากการคุกคามของภูตผีปีศาจทั้งคุณไสยมนต์ดำอีกทั้งนัยยะหนึ่งพระพิฆเนศทรงมีพลังอันบริสุทธิ์มีอำนาจเหนือความแปรปรวนและความชั่วร้ายทั้งปวงได้เช่นกัน ผู้ที่บูชาพระพิฆเนศอยู่เนืองนิจจะล่วงภัยพ้นภัย ชั่วร้ายทั้งหลายที่มองไม่เห็นทั้งสิ้นทั้งปวง ในเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่มนุษย์ผู้ทุกคนต้องมีความโหยหาต้องการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพิฆเนศนับได้ว่าเป็นเทพที่สมหวังในเรื่องของความรัก แม้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเสียก่อนดังตำนานที่เคยได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ที่ทรงแข่งขันพิชิตการเดินทาง7รอบกับพระคันธกุมารนั้น และได้แต่งงานสมหวังในความรักฉันหนุ่มสาว และได้ น้ำมนต์อาบน้ำมนต์ดื่มนะคะ น้ำมนต์โชคลาภ เป็นเทพที่สมหวังในเรื่องของความรัก แม้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเสียก่อนนำตำนานที่เคยไว้กล่าวไว้ ความรักในความรักฉันหนุ่มสาวในที่สุด และอีกในหนึ่งพระพิฆเนศทรงเป็นที่รักยิ่งของพ่อและแม่บิดามารดาและเหล่าเทพทั้งปวงทั้งหลายบนสวงสวรรค์ และพระองค์ทรงสมบูรณ์ในรักและมีเหตุผล มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมและจากการตำนานกัดของพระองค์หลังจากพระศิวะต่อคอให้พระพิฆเนศใหม่นั้น เทพเจ้าทั้งหลายต่างมาประชุมและให้พรเลิศแก่พระพิฆเนศพร้อมเพรียงกัน พระพิฆเนศจึงเป็นที่รักของเหล่าเทพเจ้า ทุกในและทุกสถานที่และผู้บูชาพระองค์ทรงได้รับพรให้สมหวังในความรักอีกด้วย นี่คือตำนานคร่าวๆขององค์พระพิฆเนศนะคะ ใครที่ศรัทธาบูชาในองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็ รับได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพิฆเนศมีอยู่ในพระองค์เอง เพราะพระองค์คือเทพเจ้านะคะ โอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ ทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิมหาลาโภ ตติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภนะคะ เป็นคาถาที่ท่องง่ายๆเลยนะ ตำนานนะคะขององค์มหาเทพพระพิฆเนศนั่นเอง โอ้โห น้ำมนต์อมฤตศักดิ์สิทธิ์นะคะคาถามนตรานะคะ พลังแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะ วันนี้ได้ที่วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีวันที่9เดือน11นะแต่ได้เล่ากล่าวตำนานความเป็นมาขององค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ ทำบุญกฐินนะคะ ยอดกฐิน3ล้าน333ล้านลงท้ายด้วย189นะคะ แล้วก็เลขนำโชคในวันนี้ 563 568นะคะ มั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขนะคะ พระพิฆเนศแล้วก็ทวยเทพประทานพรค่ะ